ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ A นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็จำใบหน้าหลวงพ่อไว้ก่อนนะครับนี่ฮะ ใบหน้าหลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อจะนั่งอยู่บนแท่นนะครับนี่ฮะ บนแท่นก็จะมีตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดเป็นมิติเลยนะครับนี่ฮะ จะเป็นเหลี่ยมเป็นร่องคมชัดเลยนะครับนี่ฮะ บนฐานนะครับ หลวงพ่อจะนั่งอยู่บนฐานนี่ครับนี่ฮะ มือก็จะ นี่ฮะประสานกันนะครับ เป็นนั่งท่านั่งสมาธินะครับนี่ฮะ องค์จะชัดนะครับ เป็นพระปั๊มนะครับนี่ฮะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับนี่ฮะ นี่ฮะเราจะมองเห็นนะครับ หลวงพ่อเมตตานะครับ คมชัดนะครับนี่ฮะ เส้นหน้าผากนะครับ นี่ฮะศีรษะหลวงพ่อนะครับ เป็นเหลี่ยมๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยใบหูก็จะกางออกไปอย่างนี้นะฮะเนี่ยใบหูนะครับ จะกางใบหูใหญ่นะครับนี่ฮะ จะมองเห็นนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยริ้วจีวรจะชันจะชัดนะครับ เนี่ยคมชัดนะครับ เนี่ยมาแล้วก็จะมุดเข้าไปในซอกรักแร้นี่ครับเนี่ย เนี่ยจีวรนะครับ จะม้วนหายเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีร่องอย่างนี้นะครับนี่ฮะจะมีร่องด้วยนะครับนี่ฮะ จะมีความเป็นมิตินะครับนี่ฮะ คมชัดนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ ความคมชัดของเส้นจีวรริ้วจีวรต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเราจะมองเห็นเส้นคมๆนะครับนี่ฮะนี่ฮะเส้นนี้นะครับเนี่ย แตกคมๆเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะอ่าดู ดูนี่ฮะดูที่ฐานนะครับเนี่ยตัวหนังสือจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือจะคมชัดเป็นมิติเลยนะครับนี่ฮะ เม็ดกลมๆนะครับนี่ฮะ ไม้เอกนะครับว่าหลวงพ่อนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ พระจะมีซอกจีวรลึกนะครับนี่สังเกตดูนะนิ้วมือหลวงพ่อนะครับ นิ้วด้านนี้จะยาวกว่าด้านนี้นะครับ สังเกตดูนะนิ้วนิ้วด้านล่างนี่นะ เนี่ยจะยาวกว่าด้านเนี่ยนิ้วนิ้วนี้นะครับ สังเกตดูนะฮะเนี่ย มีจะมีการแต่งตะไบนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ สังเกตดูนะครับ จะมีการแต่ง ดูเป็นพระปั๊มต้องมีความคมชัดนะครับนี่ฮะ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับนี่ฮะ ด้านหลังหลวงพ่อจะนั่งอย่างนี้นะครับนี่ฮะจะมองเห็นนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อจะนั่งอยู่บนแท่นนะครับเนี่ยจะมองเห็น เนื้อเกินบริเวณนี้ครับใต้ชายจีวรนี่ครับนี่ฮะเป็นมิตินะครับ จะเห็นรอยแต่งนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะจะรอยตะไบแต่งนะครับเนี่ย ซอกแขนก็จะมองไม่เห็นเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ พิมพ์ A นะครับ นี่เป็นพิมพ์ A นะฮะนี่สังเกตดูนะ ไหล่ตรงนี้จะเป็นนูนๆนี่ครับเนี่ยเป็นนูนเด่นนะครับ เนี่ยจะมองเห็น เนี่ยบริเวณคอหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นครับเนี่ย จะคมชัดนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีรอยแตกเนี่ยตามบริเวณนี้จะเป็นย่นๆนะครับ หัวหลวงพ่อบริเวณนี้ก็จะเป็นบุ๋มๆนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับเนี่ยสังเกตดูครับเนี่ย ใบหูก็จะกางออกอย่างนี้นะ เนี่ยสังเกตนะครับเนี่ย ต้องดูความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ยพระจะมีความคมแล้วก็จะมีเนื้อจะเก่าเป็นธรรมชาตินะครับรอยแต่งตะไบก็ต้องดูความเก่าด้วยนะครับ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ ลองดูใกล้ใกล้ๆนะครับนี่ฮะ เนี่ยจำใบหน้าหลวงพ่อไว้นะครับนี่ฮะเราจะมองเห็นเม็ดตานะครับนี่ฮะ เม็ดตาของหลวงพ่อคมชัดนะครับ นี่ฮะเส้นหน้าผากนะครับจะติดลึกคมชัดนะครับ หัวหลวงพ่อนะครับเนี่ยศีรษะนะครับส่วนใหญ่เราจะมองเห็นเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะฮะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเนี่ยใบหูก็จะกางออกนะครับนี่ฮะ เนี่ยปากหลวงพ่อนะครับเนี่ยเหมือนปีกกานะครับสังเกตดูนะครับเนี่ย ปากด้านบนนะครับเหมือนปีกกาเลยนะครับเนี่ย ซอกข้างแก้มนี่ฮะติดคมชัดนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ย เนี่ยดูริ้วจีวรหลวงพ่อนะครับเนี่ยดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยมาแล้วก็จะม้วนเข้าไปนะนี่ฮะจะม้วนเข้าไปในซอกรักแร้นี่ครับนี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ฮะต้องดูความคมชัดนะครับ เพราะของเลียนแบบจะมีหลายฝีมือนะครับเราต้องดูเนื้อดูความเก่านะครับนี่ฮะ เนี่ย นี่ฮะดู ซอกจีวรบริเวณนี้นะคมลึกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ลึกมากนะครับนี่ฮะเนี่ย นี่ฮะดูตามบริเวณซอกแขนนะครับ ผ้าสังฆาหลวงพ่อนี่ฮะจะติดคมๆนะครับนี่ฮะบริเวณนี้นะ เนี่ยสังเกตดูนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ต้องดูความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะดูฝั่งนี้บ้างนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ยจะมองเห็น เห็นเส้นเป็นรัศมีนะครับนี่ฮะแผ่อยู่อย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะให้ท่านดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูสังเกตมือหลวงพ่อนะครับนิ้วตรงนี้เหมือนกระดกขึ้นนิดๆนะนิ้วโป้สองข้างจะไม่ชนกันนะจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะ นิ้วด้านนี้จะมาอย่างนี้นะด้านนี้ก็จะ ลงมายาวกว่านิ้วนี้นะฮะเนี่ยนิ้วด้านนี้จะยาวนะครับเนี่ย เนี่ยดูผ้าสังฆานะครับเนี่ย เนี่ยเป็นมิตินะครับดูตัวหนังสือนะครับเนี่ย คำว่าหลวงพ่อนะครับ ไม้เอกก็จะเป็นเม็ดกลมๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ เนี่ยดูตัวหนังสือนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหลังนะครับ ใบหูจะใหญ่นะครับเนี่ยใบหูจะใหญ่นะครับดูด้านหลังนะครับเราจะมองเห็นรอยรอยย่นอยู่บนด้านหลังนี่ครับนี่ฮะ เนี่ยสามสี่ห้าเส้นตรงนี้นะสี่เส้นนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ จะมีรอยย่น และศีรษะตรงนี้จะบุ๋มนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นพิมพ์นี้จะต้องบุ๋มบุ๋มอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ไหล่จะใหญ่นะครับสังเกตดูครับเป็นเนื้อมาอย่างนี้แล้วเราจะมีรอยล่องตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเส้นจีวรจะผิวเป็นธรรมชาติติดคมชัดนะครับซอกแขนตรงนี้นะครับจะไม่มีเนื้อเกินนะครับเป็นพิมพ์ A นะครับนี่ฮะ สังเกตดูนะครับนี่ฮะบริเวณนี้จะเป็นนูนเหมือนตัว วาย นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะฮะเนี่ย เนี่ยต้องติดเป็นมิติเป็นธรรมชาตินะครับจะมองเห็นรอยตะไบนะครับแต่งตะไบนะครับนี่ฮะตามบริเวณฐานนี่ฮะนี่ฮะ เก็บความเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นพิมพ์ A เหมือนกันนะครับแต่นี่จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เนี่ยที่ให้ท่านดูเมื่อกี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ฮะ ต้องดูความคมชัดนะครับนี่ฮะ เนื้ออัปปาก้านี่ก็จะแข็งกว่าเนื้อทองเหลืองนะครับความคมชัดจะไม่สู้เนื้อทองเหลืองนะครับนี่ฮะ ดูจีวรของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะจะมาอย่างนี้ก็ม้วนเข้าซอกแขนนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะ สังเกตดูนะครับความเก่าเป็นธรรมชาตินี่ฮะ ช่างก็จะมีการแต่งตะไบนะครับนี่ฮะมองเห็นแต่งตะไบนะฮะตามซอกคอนี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ยต้องดูความเป็นธรรมชาตินะเป็นพับปั๊มนะครับ ปั๊มเสร็จช่างเขาจะมาแต่งตะไบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับเนี่ยจะมองเห็นเม็ดตานะใบหูจะกางออกไปอย่างนี้นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ เส้นหน้าผากนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ มือจะประสานกันอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือก็จะเป็นมิตินะเป็นแท่งนะครับไม้เอกก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับนี่ก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนี่ฮะ เนี่ยซอกแขนก็จะลึกนะครับไม่มีเนื้อเกินนะครับ ให้สังเกตนะครับปลายจีวร เส้นที่ห้านะฮะจะมีรอยแตกเป็นแฉกนะครับนับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นนี้นะครับ เนี่ยจะมีแตกเป็นเป็นแฉกนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ทุก ทุกองค์นะครับ นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองเนื้ออัปปาก้านะครับจะมองเห็นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ฮะ ซอกคอนะครับนี่ฮะ หนึ่งสองสามสี่จะมีเส้นนี่ฮะสี่เส้นนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะเป็นบริเวณนี่ฮะจะเป็นย่นย่น จะมองเห็น นี่ฮะรอยแต่งตะไบแล้วก็จะ เนี่ย ศีรษะหลวงพ่อบริเวณนี้ฮะจะบุ๋มนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะ ใบหูก็จะมีรอยแต่งตะไบเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ องค์นี้จะแต่งแต่งออกมานูนเด่นเลยนะครับนี่ฮะนี่ฮะ เส้นจีวรจะติดนูนเด่นชัดเจนนะครับนี่ฮะ จะมีเห็นเนื้อเกินนะครับนี่ฮะ ตรงนี้จะเห็นร่องรอยของการแต่งตะไบนะครับเนี่ย นี่ฮะใต้ฐานองค์นี้จะมีรอยจานนะครับนี่ฮะ เป็นลายมือจำลายมือไว้นะครับนี่ฮะเป็นรอยจานนะครับนี่ฮะ อักขระยันต์ของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ นี่คมชัดนะครับของหลวงพ่อนะครับและต้องมีความเก่าอยู่ในในเส้นรอยจานนะครับจะมีคราบฝุ่นคราบความเก่าขึ้นนะครับ ครับครับเรามาดูด้านข้างนี่ฮะ นี่ฮะดูด้านข้างของพิมพ์ A นะครับนี่ฮะ เราจะมองเห็นนี่ฮะหลวงพ่อจะนั่งนี่ฮะ หลังจะค่อนข้างเกือบตรงนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อจะนั่งอยู่บนแท่นอย่างนี้เนี่ยจะมองเห็น ริ้วรอยของการแต่งช่างก็จะแต่งเอาตะไบแต่งตามร่องนี่ฮะสังเกตดูนะฮะ นี่ฮะจะมองเห็นการแต่งเซาะร่องตามข้างนี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะรอยตะไบแต่งนะฮะใบหูก็จะใหญ่นะครับนี่ฮะ ศีรษะหลวงพ่อนะครับจะเป็นเหลี่ยมๆด้วยการตกแต่งของช่างนะครับจะเห็นริ้วรอยของการแต่งเก่านะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะริ้วรอยนะครับการแต่งช่างจะแต่งให้เป็นริ้วจีวรให้เป็น แต่งให้เกิดความสวยงามนะครับต้องดูความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับเนี่ยองค์นี้ก็จะเป็นฐานเรียบองค์นี้ไม่ได้จานอักขระนะครับนี่ฮะไม่ได้จานอักขระยันนะครับก็จะเป็นฐานเรียบนี่ฮะจะมีรอยตะไบแต่งนะครับ เรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ ก่อนอื่นเราต้องดูท่านั่งหลวงพ่อนี่ฮะหลวงพ่อจะนั่งอยู่บนแท่นนะครับนั่งสมาธินะครับท่านั่งสมาธินะหลวงพ่อ เม็ดตาจะติดคมชัดนะครับนี่ฮะ สังเกตใบหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ เม็ดตาสองข้างติดคมชัดใบหูจะกางออกนะครับนี่ฮะ เนื้อพระก็จะเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ สังเกตดูนะครับจะมีการรอยแต่งตะไบเก่านะครับนี่ฮะ ตามคอนะริ้วจีวรนี่ก็จะติดคมชัดม้วนลงไปในซอกแขนอย่างนี้นะฮะเนี่ย เป็นมิตินะครับติดชัดคมเป็นมิตินะครับเนี่ย ต้องดูความเก่านะครับ ความคมชัด นิ้วมือติดชัดเจนนะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือก็จะติดเป็นแท่งนะครับนี่ฮะ เป็นแท่งเลยนะครับเนี่ยเป็นมิติเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ดูความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับเราจะมองเห็น เป็นความเก่าและมีความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย พิมพ์นี้เราจะเห็นเป็นเนื้อเกินอยู่บนชายจีวรตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ตามตามอ่า เข่าหลวงพ่อนี่ครับจะมีการเซาะล่องแต่งตะไบนะครับเป็นริ้วริ้วริ้วนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ มีการแต่งตะไบเก่านะครับ นี่ฮะหลวงพ่อจะมีการจะมีการแต่งตะไบเป็นเหลี่ยมนี่ฮะ เนี่ยเป็นจีวรชัดเจนนะครับนี่ฮะเป็นรูปตัววายนูนขึ้นมาเลยนะครับนี่ฮะ ซอกนี้ก็จะลึกเป็นมิตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะความคมชัดนะครับนี่ฮะต่างๆนะครับเราต้องดูความเก่าความคมชัด เนื้อพระจะแห้งนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับนี่ฮะ ด้านข้างองค์พระจะนั่งอยู่บนแท่นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะองค์พระมองด้านข้างจะไม่หนานะครับจะเป็นองค์บางๆนะครับไม่ไม่หนามากนะครับเนี่ย จะค่อนข้างบางนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นการแต่งตะไบเก่าตามซอกแขนจีวรต่างๆนะครับรอยช่างตกแต่ง ตามคอนี่ฮะเนี่ยรอยช่างแต่งตะไบใบหูก็จะใหญ่นะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับตามกำมับเนี่ยรอยช่างแต่งนะครับ ศีรษะจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะฮะรอยแต่งตะไบนะครับนี่ฮะ เป็นธรรมชาตินะครับแล้วต้องดูความเก่านะครับนี่ฮะ เนื้อพระตรงตามซอกจะมีความเก่านะครับเป็นธรรมชาตินี่ครับ นี่ฮะ แล้วก็ฐานนะครับนี่ฮะ ฐานองค์นี้นะครับนี่ฮะจะมองเห็นการจานอักขระยันเก่านะฮะฐานก็จะเรียบ ช่างแต่งตะไบเสร็จท่านก็จะมีการจานนะครับบางองค์ก็ไม่ได้จานนะครับนี่ฮะองค์นี้ก็จะมีการจานอักขระยันของหลวงพ่อนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ